ครั้งนี้บีก็รักษามาเป็นครั้งที่ 40 แล้วค่ะ การมองเห็นดีขึ้นดีขึ้นมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะบีนะคะ ค่ะ บีเป็นโรคเกี่ยวกับสายตาโรค RP แต่ตอนนี้มารักษาที่คลินิก หอมกลิ่นยาคลินิกแพทย์แผนไทยประยุกต์ ที่พิษณุโลก โดยคุณหมอน้ำฝนเป็นผู้รักษา จากที่รักษามาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งที่ 40 ณ ปัจจุบันนี้ ในการ test ในการรักษาทุกครั้ง การมองเห็นดีขึ้นดีขึ้นมากเลยค่ะ จากเมื่อก่อนที่ไม่เห็นอะไร มืดไปละ แต่ณปัจจุบันนี้จากการมารักษาจากที่คุณหมอ test สี ซึ่งบีก็สามารถ test กับคุณหมอได้ แต่สีที่ยาก ที่ยังบอกสีไม่ได้ก็คือจะเป็นสีม่วงกับสีน้ำตาล แต่สีน้ำตาลก็ได้เป็นบางครั้งนะคะ ปัจจุบันนี้ก็คือได้เกือบทุกสี แต่ยังขาดอีก2สี ส่วนรูปร่างณปัจจุบันนะคะ จากการที่เรา นั่งรถมารักษา หรือมองสิ่งของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆในบ้าน ก็จะมองเห็น ขอบประตู ของคุณหมอ ซึ่งเราจะเห็นเป็นขอบ สี่เหลี่ยมที่เราเห็นรูปบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสงก็สว่างขึ้น จากข้างซ้ายที่มืดสนิทไม่เห็นแล้ว ตอนนี้ข้างซ้ายเห็นแสงดีมากเลยค่ะ ข้างขวาก็โอเค ก็ยังประทังดีขึ้นเรื่อยๆ จากการรักษาที่นี่นะคะ คุณหมอแนะนำบอกว่านั่งรถไปให้มองป้าย ก็เห็นป้ายนะคะ เห็นสีเขียว เห็นตัวหนังสือ แต่ยัง พยายามซูมไปที่ตัวหนังสือ แต่บางครั้งเนาะ นั่งรถมันจะไว สายตามันยังซูมเข้าไปไม่ได้ แต่บางครั้งถ้ารถไฟแดงเนี่ย เราก็จะซูมมันเราจะเห็นตัวเลข อย่างเห็นตัวเลขเลขหนึ่ง คือมันอาจจะเป็นเลขหนึ่งนี่คือของถนน แล้วก็นั่งนานๆนี่จะมองไปจะไปเจอครุฑ ที่อยู่บนเลขหนึ่ง ซึ่งเรามองเห็นเราจับได้อะค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวอักษร ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ สามารถบอกได้ว่าตัวอะไร แต่มันจะใช้เวลานิดนึง ส่วนตัวอักษรที่เป็นภาษาไทย มันจะช้านิดนึง มันจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คือพยายามซูมเหมือนกัน มันจะได้เป็นบางตัว ไฟแดง ไฟเขียว อย่างเงี้ยเราได้อยู่ แล้วสัญลักษณ์บนป้าย คือป้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ได้ค่ะ อันนี้บอกเลยว่าได้ เส้นถนนก็คืออย่างถนนเนี่ย แยกเส้นถนนสีขาวว่าด้านนี้ จากการที่นั่งมาเห็นค่ะ ส่วนรถที่วิ่งผ่าน ถามว่าเห็นไหม เห็นค่ะ แต่มันอาจจะไม่ไว มันต้องห้องจับ พอจับแป๊บนึงเราจะรู้เลยนี่รถอะไร ติดไฟแดงนี่ถ้าติดนานๆรถข้างหน้าอย่างครั้งที่แล้ว ครั้งที่ 39 คือเราซูมไปที่รถที่จอดข้างหน้า เป็นรถโตโยต้าเราเห็นตัว T O อย่างเงี้ย แล้วเราก็พยายามไล่ แล้วเราก็ถามคนขับว่าคือโตโยต้าใช่ไหม เขาก็ตอบว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยเราได้อะค่ะ แต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์เนี่ย โอเคเลยบีตอบได้ค่ะ
อืม
แล้วป้ายที่เป็นสีเหลือง แล้วมีสัญลักษณ์ของการทำถนนอะไรเงี้ยเราจะได้ ถ้าเป็นโซนที่แจ่มเหลือง สีส้ม สีแดงอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือจะได้เลย ดีใจค่ะ คือถึงมันจะใช้เวลานิดนึง แต่เวลาที่เราใช้กับการรักษาถามว่าคุ้มไหม เกินคุ้มค่ะกับชีวิตที่ได้คืนมา ถึงไม่ได้เต็มร้อย เราได้ขนาดนี้เราคิดว่าเรา happy มากค่ะ ต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่ง แล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ให้เรามา คือคิดว่ามันเป็นเส้น คือมันเหมือน เส้นทางสุดท้ายละ ที่เราคิดว่าเราน่าจะเสี่ยงไหม แต่เป็นคนที่ชอบเสี่ยง และเป็นคนคิดว่าถ้าการตัดสินใจของเราครั้งนี้มันจะพลาด หรือมันจะดีหรือจะไม่ดี บีเป็นคนที่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำแล้ว มันพลาด มันต้องพลาดด้วยตัวเราเอง แต่ครั้งนี้ไม่เป็นการพลาดนะคะ เป็นเส้นทางที่โอ้โหสุดยอดกับชีวิต ที่ได้ดวงตาขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง คือมันบรรยายออกมาไม่ถูกนะคะ คือมันอยู่กับความมืดมาก็ มันก็หลายปีเนาะ แต่อยู่ๆมันได้แสงขึ้นมา แค่เห็นแสงขึ้นมานี่คือความคิดของบีคิดว่ามันสุดยอดแล้ว เราไม่ได้หวังถึงขนาดที่ว่าเราจะต้องเห็นสี เราต้องเห็นรูปร่างขึ้นมาไม่นะคะ เพราะเป็นคนที่ว่าเรายอมรับกับความเป็นจริงที่เราเป็น แต่มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่รู้อะบอกไม่ถูกกับชีวิตที่ได้คืนมาในวันนี้ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณหมอ ขอบคุณโอกาส ให้มีวันนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องแบบ ต้องอาศัยคนอื่น ต้องอาศัยหลาย ๆ อย่าง คือการตัดสินใจของบีวันนี้มันเป็นสุดยอดที่มันเป็นการตัดสินใจที่แบบ มันมีค่ามากในชีวิตของบีเองอะค่ะ ถึงมันไม่ได้เต็มร้อย อย่างน้อยก็ยังใช้ชีวิต กับความมืดที่มันเคยมืดไปแล้ว ให้มันมีแสงสว่างขึ้นมา แล้วมันจะต้องดีขึ้นกว่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ ขอบคุณทุกอย่างค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ